สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวลบกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านบรรดาพวกที่ไปม็อบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะหูตาสว่างแล้วครับท่านสืบเนื่องมาจากอะไรเจ้าเนี่ยสืบเนื่องมาจากครับท่านแกนนำนั่นเนี่ยนำโดยจตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายคนกันเลยทีเดียวครับท่านเมื่อประมาณเดือนที่แล้วหรือว่าไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนะเนี่ยออกมาประกาศลั่นเฮ้ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายมาร่วมสู้กับพวกเราได้ไหมเนี่ยเราจะจัดม็อบทุกวันอังคารนะครับท่านผู้ชมต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าแกนนำร้องโฮนะครับท่านผู้ชมบางส่วนครับท่านแทบจะโอ้ยหนักใจนะครับท่านผู้ชมปลอบใจกันเองแล้วตอนนี้เฮ้ยทำใจนะทำใจนะเดี๋ยวสักวันคงจะดีขึ้นเอาดีขึ้นเรื่องอะไรจะเนี่ยแม่มึงเอ้ยม็อบคนก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ยอดทนนะอดทนนะเดี๋ยวเราพยายามจะประสานลุงกำนันอะไรพวกนี้มาเฮ้ยลุงกำนันก็ไม่มาแล้วนะเนี่ยเอารู้ได้อย่างไรเขาประกาศแขวนรองเท้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านแล้วมันเกิดอะไรต่อจ้ะเนี่ยตัวจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านโผกอดคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมสนธิลิ้มทองกุลก็ลั่นครับท่านยกให้เป็นศิษย์น้องนะครับท่านผู้ชมเขาเป็นศิษย์น้องผมแล้วตอนนี้เอ้าแล้วม็อบที่จตุพรบอกจะมาทุกวันอังคารหน้าทำเนียบจะจะมีอีกไหมจ๊ะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีทั้งสีเสื้อครับท่านเออแล้วก็คนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับท่านสนเออจตุพรครับท่านไม่เอาระบอบทักษิณแล้วเนี่ยโลดซบสนธิครับท่านลั่นไม่ลงถนนแล้วแต่จะพึ่งตุลาการพิวัตรแทนนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะจ๊ะเนี่ยหลังจากที่ประชากรทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมเห็นตู่จตุพรแทงกักมาอย่างเนิ่นนานเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยทำไมมันจัดม็อบมันยังคนมาน้อยแบบนี้วันนี้เอาเราเฮ้ยกูต้องเปิดหน้าแล้วจตุพรโผล่ขึ้นเวทีเป็นอะไรบ้างจ๊ะคนก็มาเติมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับม็อบโคมันยองกันเลยทีเดียวครับท่านน้อยลงทุกทีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าม็อบอันนี้ก็โดนลอยแพนะครับท่านผู้ชมไม่มีอีกแล้วครับท่านที่จะได้เห็นภาพจตุพรพ่อจตุพรบอกไม่ลงถนนแล้วนะเนี่ยแต่จะโค่นระบอบทักษิณนะเนี่ยก็ต้องพึ่งตุลาการพิวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการออกมาบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยการต่อสู้ของเรานะเนี่ยยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่จะไม่ลงถนนแล้วเอาแล้วจะลงอะไรจะเนี่ยลงแค่ฟุตบาทก็พอนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันถึงลงแค่ฟุตบาทล่ะจ๊ะเนี่ยมันลงถนนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถึงลงได้แม่งเอ้ยคนก็ล้อมแหลมเกินไปนะครับท่านผู้ชมเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะจุดม็อบนี้ติดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านก็ขอแสดงความยินดีกับประชากรทั้งหลายนะเนี่ยที่โผล่หัวกระบาลจะไปร่วมม็อบตอนนี้ท่านอาจที่จะต้องเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแน่นะเนี่ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาไหนจะเนี่ยกลับมาบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีขนาดเดียวกันครับท่านสื่อสลิมหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมประโคมข่าวนะเนี่ยทักษิณหนีแล้วเว้ยทักษิณหนีแล้วเอา มันแบ่งไปหลาย step นะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็บอกครับท่านหนีไปทางสตูลนะครับท่านผู้ชมหนีไปทางนครศรีธรรมราชโดยนั่งเรือยอชต์เรือหางยาวครับท่านแล่นไปลงที่เกาะลังกาวีนะครับท่านผู้ชมเทียบท่าที่มาเลเซียครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยก็จะไปอยู่กับอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้สื่อสลิมอีกช่องหนึ่งล่ะจะเนี่ยทักษิณถือพาสปอร์ตกัมพูชาหนีไปแล้วเว้ยเฮ้ยหนีไปไหนเจ้าเนี่ยหนีไปเขมรนะครับท่านผู้ชมแล้วเมื่อวานเมื่อวานซืนทักษิณกลับมาเป็นอย่างไรบ้างจ้าออกมาโต้ข่าวนะครับท่านทักษิณหนีไปแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราทำการสอดแนมนะครับท่านผู้ชมกูว่างงเอ้ยมาสอดแนมส้นตีนอะไรวะเนี่ยอ๋อนำนับเครื่องบินนะครับท่านผู้ชม สี่ห้า วันก่อนแล้วเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงสี่สิบห้าครับท่านมีเครื่องบินปริศนาประมาณสองลำนะครับท่านผู้ชมคาดว่าเนี่ยจะเป็นอนุทินชาญวีรกุลหรือเปล่าเฮ้ยอนุทินมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องทักษิณหนีวะเนี่ยอนุทินเขามีเครื่องบินส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วขับเครื่องบินได้ครับท่านโดยมันจินตนาการมากมายนะครับท่านผู้ชม อนุทินครับท่านเอ่ออะไรวะเนี่ยขับเครื่องบินนำหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เครื่องของทักษิณบินตามเอ้าแล้วกลับมาทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยกลับมาก็เพราะว่าโดนพวกสลิมเขาดักทางนะครับท่านผู้ชมว่าทักษิณอะไรวะเนี่ยหนีไปแล้วก็เลยจำเป็นต้องกลับมาแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ากลับมาเพื่อให้ศาลตายใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะได้หนีครับท่านวันไหนจะเนี่ยสิบสามมิถุนาหกเอ่อเดือนหน้านะครับท่านผู้ชมกูงงเหลือเกินเกินเลยทีเดียวครับท่านทักษิณระคายผิวบ้างไหมจ้าหลังจากนั้นเนี่ยตู่จตุพรแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลขู่จะไล่ทักษิณมาแล้วจ้ากรุงเทพธุรกิจส่งเข้าประกวดทักษิณลั่นนะเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกครับท่านนายกยังเป็นนายกอิงคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องยุบสภามีแน่แต่อีกนานนะเนี่ยแล้วก็ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาจตุพรเอ่ออะไรวะเนี่ยที่จะมาขู่ไล่นะครับท่านผู้ชมสาเหตุเนื่องมาจากอะไรจ้าทำไมทักษิณถึงไม่ให้ราคามันขู่จะไล่มานานเหลือเกินแล้วนะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลครับท่านแต่เอาออกมาโชว์นั้นไม่ถึงขีดนะครับท่านผู้ชม งัวก็เอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน โดยนะตู่น้องพี่ที่กล้าหาญสนธิรับจตุพรเป็นศิษย์น้องไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านอะไรวะเนี่ยเคยหลงผิดอะไรวะอืมลิ้มรสเลวทักษิณนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วตู่น้องพี่สนธิลิ้มทองกุลผู้รับจตุพรเป็นศิษย์น้องกันเลยทีเดียวครับท่านแสวงจุดร่วมทักษิณเลวอะไรประมาณนี้นะครับท่านว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ประชากรทั้งหลายนั้นแห่หัวเราะฟันหลุดฟันร่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบางส่วนอะไรประมาณนี้ไม่แปลกใจนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณสนธิลิ้มทองกุลจะออกมาจัดม็อบนะเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับท่านว่าอะไรจ้าอันนี้ผมไปอ่านความเห็นชาวเน็ตนะครับท่านเชื่อเหลือเกินถ้าเกิดคนระดับสนธิลิ้มทองกุลคนระดับสุเทพเทือกสุบรรณนั้นเนี่ยถ้าเกิดออกมาจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมพันแรกครับท่านที่ก้าวเท้าลงถนนเนี่ยคนอาจจะต้องมากันเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับท่านผู้ชมและสุเทพเทือกสุบรรณล่ะจ๊ะโอ้ยอันนี้ก็พอๆกันนะครับท่านผู้ชมเหมือนเสมือนกับว่าอะไรวะเนี่ยเป็น ผู้จัดม็อบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีประเทศนี้มานะครับท่านผู้ชมผมอ่านไปเรื่อยๆนะครับท่านเอ้ยแล้วตู่จตุพรเป็นอย่างไรวะเนี่ยโอ้ยเขาบอกว่าอย่าเอาไปเทียบกันนะครับท่านผู้ชมมันเทียบกันไม่ได้ผมก็จี้ปวดใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะจ๊ะเนี่ยเขาบอกว่าแข่งคนละพศนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับอะไรจ๊ะเนี่ยตู่จตุพรครับท่านสาเหตุที่คนมาฟังตู่จตุพรเยอะตอนนั้นก็อาจจะเป็นเพราะทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมม็อบเสื้อแดงอะไรประมาณนี้ไม่ได้ยึดติดกับตัวจตุพรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย มันต้องมีคนบ้างสิวะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยที่จตุพรไม่มีคนตอนแรกผมก็นึกนะครับท่านเฮ้ยจตุพรออกหน้านะเนี่ยในการไปม็อบมันก็ต้องจะมีว่าเฮ้ยอย่างน้อยนะเนี่ยเจ็ดสิบคนร้อยยี่หรือว่าประมาณครึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชมครึ่งพันอะไรประมาณนี้สุดท้ายล่ะจ๊ะมีอยู่ สองสาม คนเดินตามนะครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยผมขอฟันธงตรงนี้เลยครับท่านแล้วผมก็ฟันธงมานานแล้วแล้วก็ฟันถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมม็อบไม่มีทางจุดสำเร็จนะเนี่ยอันนี้หมายถึงม็อบจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาเว้ยเฮ้ยรอวันพี่น้องประชาชนชาวไทยตาสว่างนะเนี่ยท่านยังมีโอกาสกลับตัวถ้าเกิดยังไม่ได้มาม็อบเมื่อเดือนเมษาเอ้ยยังมีโอกาสมาอีกครั้งนะครับท่านแนะนำประชากรทั้งหลายใส่ชุดขาวกันมาด้วยสุดท้ายเป็นอะไรบ้างจ๊ะเราก็ไปส่องเอ้ยนี่มันลัทธิใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยมีการโกนหัวเอ้ยหรือว่าจะบวชนาควะอ๋อไม่ใช่เป็นจตุพรนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้ม็อบโดนลอยแพเป็นไปที่เรียบร้อยครับท่านมีหลักฐานไหมจ๊ะไม่มีสีเสื้อจตุพรผนึกสนธิไม่เอาระบอบทักษิณไม่ลงถนนแล้วเอาละเว้ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณสนธินะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจตุพรไหนเหรอเนี่ยบอกว่าจะลงทุกวันอังคารครับท่าน อืม ทีนี้ก็เหนื่อยกับคนคนเดียวนะครับท่านผู้ชมใครเหรอจ๊ะเนี่ยพิชิตชัยมงคลนะครับท่านหลังจากที่จัดม็อบคบทครับท่านโอ้ยนี่มันก็อึดนะครับท่านผู้ชมจัดมากี่วันแล้ววะเนี่ยกี่ปีแล้ววะไม่แน่ใจนะครับท่านประมาณสองปีแล้วนะเนี่ยสำหรับม็อบคบทโอ้ยคนก็ยังคงให้ความสำคัญน้อยนะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนนั้นเนี่ยก็สนับสนุนนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เตรียมจะโห่ไล่อะไรประมาณนี้กูก็งงเหลือเกินไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านเสรีพิศุทธ์นะครับท่านหลังจากที่ออกรายการโทรทัศน์ต่างๆนานากันเลยทีเดียวแนะนำทักษิณหนีไปนะเนี่ยก่อนวันที่สามสิบเมษายนนะเนี่ยยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะเนี่ยทักษิณจะต้องหนีแล้วทักษิณก็คงงงทำไมกูต้องหนีด้วยวะเนี่ยเสรีพิศุทธ์เชื่อนะครับท่านว่าต้องติดคุกอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็มีประเด็นกับอาจารย์นิววีรพัฒน์นะครับท่านผู้ชม บอกว่าเนี่ยนิววีรพัฒน์เหรออ๋อเป็นเด็กทักษิณนะเนี่ยผมไปสืบมาแล้วไม่จำเป็นต้องหาหลักฐานหรือจะให้หาก็ได้เอาไหมท้ากันเอาไหมอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าเป็นอย่างไรบ้างจ้านิววีรพัฒน์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาประกาศหาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ตอนนี้หายไปไหนเว้ยเฮ้ยให้เอาหลักฐานมาโชว์หน่อยนะเนี่ยที่ทักษิณส่งผมเรียนที่คุณกล่าวอ้างมาแบบนี้ถ้าเกิดสมมติไม่มีหลักฐานสิ่งที่คุณพูดมา ทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องไหนที่ผมจะเชื่อได้บ้างว่าเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดนดอกแรกโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบ่อมกันเลยทีเดียวครับท่านกลัวงงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วจ้าเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมผนึกกำลังครับท่านอะไรวะเนี่ยฟันธงเว้ยเฮ้ยทักษิณจะหนีศาลหนีศาลวันไหนจ้าวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมเดือนหน้าครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติเสรีพิศุทธ์ออกมาแบบนี้ล่ะจ้ะเนี่ยไม่มีหนีนะครับท่านผู้ชมผมก็ไป search ครับท่านเสรีพิศุทธ์นั้นเนี่ยแกเคยฟันธงอะไรถูกบ้างวันนี้หลังจากที่สมัยประยุทธ์นะครับท่านเลื่อนเชิญประยุทธ์นะเนี่ยมาที่กรรมาธิการปราบโกงกรรมาธิการปปชอะไรของแกนะครับท่านผู้ชมปมถวายสัตว์ไม่ครบอะไรประมาณนี้มาไหมจ๊ะไม่มานะครับท่านแล้วก็สื่อก็ตีข่าวนะเนี่ยประยุทธ์จบแล้วประยุทธ์จบแล้วประยุทธ์จบแล้วจบแล้วจบแล้วนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ยังคงถึกทนถึงนะครับท่านผู้ชมถึงไหนจ๊ะเนี่ยถึงแปดปีเก้าปีกันเลยทีเดียวไม่ละแคะระคายผิวนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะเนี่ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยแฟนคลับของเสรีพิศุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะดีใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยแต่เสรีพิศุทธ์ไม่มีการพูดถึงอาจารย์นิวีรพัฒน์เลยนะครับท่านผู้ชมเสรีพิศุทธ์เดือดครับท่านฟันธงทักษิณจะหนีแน่ครับท่านหนีไหนจะเนี่ยหนีศาลนะครับท่านด้านหมอตุลหมายนี้ก็น่าจะเป็นหมอสลิมอีกคนหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ยโต้ข่าวแชทไลน์หลุดนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าอืมนี่อะไรวะเนี่ย ทักษิณไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลายของอะไรจ้าแพทยสภาอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนแรกนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณเสร็จแน่เลยเว้ยเฮ้ยเสร็จแน่เลยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าไป search หาข่าวเก่าๆนะครับท่าน search เสรีพิศุทธ์นะเนี่ยแล้วก็วักบิ๊กโจ๊กนะครับท่านผู้ชมเสรีพิศุทธ์เดินสายออกรายการหลายรายการกันเลยทีเดียวครับท่านอ้อโจ๊กเหรอเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้กลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งโอกาสที่จะได้เป็นผบตรมีสูงมากนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมก็เอา ดีใจกับบิ๊กโจ๊กนะเนี่ยได้กลับมาแน่นอนกันเลยทีเดียวสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยผมมานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเสรีพิศุทธ์แกไม่ช่วยออกไปฟันธงอะไรประมาณนี้บิ๊กโจ๊กอาจจะได้กลับมาเป็นตำรวจต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับเรื่องนี้ Let it be ครับผ่านมันไปก่อนครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยก็ต้องขายของก่อนนะครับท่านผู้ชมโดย add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเมื่อวานคุณยายสายสวัสดิ์ติดต่อมานะเนี่ยเนื่องจากเปลี่ยนลายใหม่ผมก็เอ๋ยรับออเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณคุณยายสายสวัสดิ์แล้วก็ทุกท่านที่สนับสนุนอย่างไม่หยุดยั้งครับท่าน กล้วยหอมทองอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับหนึ่งร้อยบาทขนมโอ๊ตช็อกโก้นะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทครับท่านมีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายก็ขอบคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอีกครั้งหนึ่งครับท่านโดยตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ทางการเมืองครับท่านเสรีพิศุทธ์มาแล้วจ้านะเนี่ยจับมือชาญชัยครับท่านไม่รู้ว่าอิสระเสนารักษ์หรือเปล่ายื่นหลักฐานคดีชั้นสิบสี่ให้ศาลฎีกาแล้วก็ก่อนหน้านี้นะเนี่ยเสรีพิศุทธ์ถามนะเนี่ยนี่วิรพัฒน์นะเนี่ยคุณเคยได้เคยอะไรวะขึ้นไปชั้นสิบสี่เหมือนผมไหมนะครับท่านผู้ชม กูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านการได้เคยขึ้นไปชั้นสิบสี่นี่มันเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจตรงไหนวะเนี่ยเอ้าก็ต้องให้กำลังใจต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจะเนี่ยเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้ก็เอ้าชาญชัยยื่นหลักหลักฐานทักษิณนะเนี่ยย้ำป่วยทิพย์เสรีพิศุทธ์เชื่อทักษิณจะหนีก่อนอะไรวะเนี่ยสิบสามมิถุนาเป็นอย่างไรต่อจ้าเราก็ต้องฟันธงสวนนะครับท่าน สวนว่าอย่างไรจ้าเนี่ย สวนว่าไม่หนีนะครับท่านผู้ชมกูก็มานั่งนึกว่าจะหนีทำไมวะเนี่ยเลวร้ายที่สุดนะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นต้องกลับไปติดคุกอะไรประมาณนี้ธนพรศรียางกูลก็ออกมาบอกนะครับท่านเนี่ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายถามผมมามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องม็อบนะเนี่ยจะมีการจุดติดหรือไม่แกก็ตั้งอะไรวะเนี่ยฉายานะครับท่านผู้ชมสำหรับคุณจตุพรและคุณสนธิอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะเว้ยเฮ้ยจากธนพรศรียางกูลครับท่านบอกเปรียบสองคนนี้นะเนี่ยเปรียบเสมือนกับอะไรวะเนี่ยคู่หูนรกแตกนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสาธยายกันมากครับท่านในเรื่องการจัดม็อบนะเนี่ยเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะครับท่านแต่มันจะไม่มีทางสำเร็จนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมีอีกสองนอครับท่านกูก็งงนอไหนวะเนี่ยนอหนึ่งก็คือเนวินนอสองก็คือนอนันนะครับท่านผู้ชมหรือว่าลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านเมื่อไหร่เอ้ยยกหูหากับใครวะเนี่ย อ่าเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมวันนั้นทักษิณอาจจะต้องมีหนาวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้แห่ลุ้นนะครับท่านผู้ชมม็อบคู่ครับท่านจะออกมาสู้กันครั้งสุดท้ายลั่นเอ้ยยินอะไรวะเนี่ยยังหวังนะครับท่านผู้ชมอีก สามสี่ ปีแล้วเนี่ยแนวร่วมเราอาจจะมีประมาณหนึ่งล้านกว่าคนขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้าผมก็มานั่งนึกนะครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดแบบคุณสนธิลิ้มทองกุลมาแล้วเนี่ยลงถนนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติตัวแกเองลงมาเล่นเองนะครับท่านเอออันนี้ผมไม่สามารถที่จะบังอาจไปปามาสนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวางมือไปแล้วหนึ่งครับท่านใครเหรอจ๊ะเนี่ยจะดูพอนะครับท่านผู้ชมอืมแต่ก่อนออกมาชั่วนาตาปีว่าเฮ้ยประชากรทั้งหลายนะเนี่ยดีใจได้เลยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่จะโค่นล้มรัฐบาลนะเนี่ยเชื่อมั่นครับท่านรัฐบาลนะเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนอะไรวะเนี่ยปลุกม็อบนะครับท่านผู้ชมม็อบจะจุดติดไม่ติดอยู่ที่รัฐบาลจตุพรปราศัยครับท่านประกาศทุกวันอังคารจะมาเจอกันหน้าทำเนียบวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ายุติแล้วนะครับท่านผู้ชม กูก็งงครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านโอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอ๋อโดยตอนนี้ครับท่านเอาอีกแล้วนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยกลุ่มหนุนพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยนายกคนต่อไปอยากจะได้คุณไอซ์รักชนกศรีนอกครับท่านคมชัดจัดอะไรวะเนี่ยคมจัดชัดเจนกล้าตัดสินใจหรือว่าคุณชอบใครบอกมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะเป็นอย่างไรนะครับท่านเออแกก็มีนโยบายแปลกๆนะครับท่านผู้ชมผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่นะเนี่ยกับการที่อะไรวะเป็นสสแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรงนั้นลงพื้นที่ไปตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของสสที่จะต้องไปงานศพงานแต่งงานบวชหน้าที่ของสสคืออยู่ในสภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ช่วยประชาชนชาวไทยแบบสบตานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าช่วยประชาชนชาวพม่าแบบจัดเต็มหรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่บอกได้นะครับท่านช่อพนิกามาแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ครับท่านโอภาปาใสนะเนี่ยสวัสดีนะคะอ้าวสวัสดีเรื่องอะไรจ๊ะคุณช่อตอนนี้เงินบริจาคของพรรคประชาชนนั้นเนี่ยหลังจากเราเปิดพรรคมาประชากรทั้งหลายช่วยกันบริจาคมาสามสิบล้านสี่สิบล้านตอนนี้เกิดปัญหาคารากระสังแล้วเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยเงินเราก็จะหมดแล้วเว้ยวอนได้ไหมนะเนี่ยประชากรทั้งหลายช่วยกันโอนเงินบริจาคสนับสนุนพรรคประชาชนนะครับท่านทีนี้ผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติพรรคเขานะเนี่ยอะไรวะมีถุงยางชีพมีอะไรวะเนี่ยเออสิ่งที่กินได้เสบียงกุงเสบียงกังไปแจกชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้งบประมาณนะครับท่านแต่อันนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะมันก็ช่วยประชาชนแบบสบตานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วเงินมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่งผลให้วันนี้เว้ยเฮ้ยโอ้ยมีการขุดคลิปนะครับท่านผู้ชมไอ้เพจนี้ก็เหลือเกินครับท่านวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนะครับท่านผู้ชมได้จับทุกเม็ดกันเลยทีเดียวครับท่านทุกคนค้าช่วยฟังหน่อยนะเนี่ยคุณไอ้รักชนกพูดว่าอะไรแต่มีคำว่าเฮียแน่ๆครับท่านอืมเฮียก็คือไม่ใช่พี่นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นเฮียไม่โทรหักนะครับท่านอะไรประมาณนี้ไปเติมคำในช่องว่างกันเองแล้วคนที่ถูกตำหนิเป็นใครหรอจ๊ะเนี่ยเป็น <laughs> นายหัวผมนะครับท่านชวนหลีกภัยครับท่านสืบเนื่องมาจากแล้วเนี่ยนายหัวชวนนะครับท่านผู้ชมเข้าไปนั่งปฏิบัติการทำหน้าที่สสในสภาแต่ว่าแกไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเรื่องนี้ก็ต้องยกเครดิตให้แกเล็กน้อยถึงปานกลางแกก็ออกมาคอเอาเรื่องนี้นานแล้วรัฐสภาของเรานั้นเนี่ยอะไรวะเนี่ยที่ทำการสสควรที่จะมีการปรับปรุงเรื่องระบบเสียงนั่นเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่งชวนหลีกภัยแกก็เกิดเปิดนะครับท่านวิทยุอะไรวะเนี่ยสภาฟังนะครับท่านวิโรจน์ลักษณะอดิศรโผล่นะครับท่านท่านประธานนะเนี่ยผมอะไรวะเนี่ยหนวกหูเหลือเกินไม่รู้ว่าใครมีการเปิดอะไรวะเสียงนะครับท่านผู้ชมมันเป็นเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยสอดแทรกเข้ามาไม่มีสมาธิเลยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็พับไมค์นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเพจบางเพจก็ไปจับนะครับท่านไอ้รัชนกเหมือนกับบอกว่าเนี่ยโอ้ยเหียอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเสียงผู้ชายเหียแล้วอะไรประมาณนี้เสียงผู้ชายคนนั้นเป็นใครจ้ะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมุติ ให้ผมเดานะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นเท่าพิภพหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้โดยตอนนี้ก็เผชิญมรสุมนะครับท่านผู้ชม ทุกคนคะสงสัยเป็นคำติดปากของเขาอะไรวะเนี่ยของคนคิดลบตลอดเวลาไอ้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลุดด่าสสต่างพรรคครับท่านออกไมโครโฟนคำว่าเหียไม่โทรหักนะครับท่านผู้ชมหลังมีเสียงรบกวนขณะอภิปรายอะไรประมาณนี้แล้วคนคนนั้นคือใครจะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านโอ้ยชวนหลีกภัยแกจะยังไงก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องยอมรับครับท่านแกก็เป็นผู้อาวุโสนะครับท่านเอ้ยแบบผมนะเนี่ยจะไปใช้คำพูดปีนเกลียวอะไรประมาณนี้มันก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมนะครับท่านผู้ชม เออความเห็นเห็นต่างกันได้นะครับท่านแต่ก็ควรจะอยู่ในอะไรวะเนี่ยบริบทที่เหมาะสมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านติดตามต่อไปโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยรังสิมันต์โรมครับท่านออกมาซัดสมสมศักดิ์เทพสุทินนะเนี่ยหลังจากสมศักดิ์ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเนี่ยได้ทำการวีโต้ครับท่านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับมติแพทยสภานะครับท่านอะไรประมาณนี้เรื่องทักษิณชินวัตรลมโวยสร้างมาตรฐานเลวร้ายทำประชาชนสิ้นหวังนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านรังสิมันต์โรมก็ยังออกมาเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับท่านยืนยันนะเนี่ยไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยที่ทักษิณชินวัตรจะออกมาเรื่องอะไรจ้าในการปาฐกถาเรื่องยาเสพติดวิธีการแนวทางอะไรประมาณนี้มันก็มีสองกระแสว่ะเอ่ออันนึงก็เห็นด้วยอันนึงก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่เดือดเหลือเกินก็เลยทีเดียวคุณทักษิณไม่น่าจะทำเรื่องนี้นะเนี่ยเรื่องนี้ควรจะปล่อยให้เป็นเรื่องของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมกูงงไปหมดแล้วครับท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้จะได้กลับไทยหรือไม่เฮ้ยอันนี้ก็ต้องไปถามม็อบก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านม็อบอ้างว้างนะครับท่านผู้ชมเวทีแทบล้างมีแต่นักบวชนักบุญขึ้นครับท่านนักร้องโกโรโกโสอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าม็อบนี้หรือเปล่าใจความบางช่วงบางตอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่าหวังจะกลับไทยเด็ดขาดนะเนี่ยถ้าเกิดจะกลับประเทศไทยขออนุญาตเราหรือยังไอ้เราก็เฮ้ยแม่งขออนุญาตใครวะเนี่ยขออนุญาตม็อบเขาก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยม็อบไม่อนุญาตให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับไทยนะครับท่านง่วงงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยม็อบฮารอมฮารมแบบนี้นะเนี่ยเออบอกยิ่งลักษณ์ห้ามกลับไทยเพราะอะไรจ้าม็อบยังไม่อนุญาตครับท่านโอ้ยมันก็งงนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยเจอแล้วแชทหลุดแพทยสภาโจมตีทักษิณชินวัตรจนหนึ่งในกรรมการส่งสติกเกอร์เห็นด้วยคำว่า yes นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามครับท่านอ่าแล้วก็วันนี้ราคาทองคำก็ร่วงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานครับท่านปิดตลาดไปที่ ห้าห หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ลงมาถึงจุดต่ำสุดครับท่านสำหรับทองแท่งไทยประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหกร้อย นะครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็กำลังเด้ง rebound ไปแตะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้มีเงินซื้อกับเขาเลยครับท่านแต่ที่แน่ๆอยากให้ผมได้ อะไรวะเนี่ยงบอุดหนุนสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนช่องก็ได้ครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน